สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราจะมา เรียนเกี่ยวกับการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ โดยเราจะนำเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์ที่มีด้วยกันทั้งหมด 5 ขั้นตอน นะครับที่จะมาใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์นะครับมีอะไรบ้างอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กัน นะครับผม ครับผมเราก็จะมาพูดกันในถึงขั้นตอนที่จะเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำมาประยุกต์แล้วก็ ใช้ในการค้นคว้าเป็นต้นแบบหรือแนวทางในการศึกษาประวัติศาสตร์ของรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะยัง ไม่เข้าใจ หรือ อาจจะยังมีคำถามอยู่เกี่ยวกับการที่จะนำเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้กับการศึกษาค้นคว้า เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของรัตนโกสินทร์ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งจะบอกอย่างนี้ครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์มาศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ได้ นะครับ ดังนั้นก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เห็นพัฒนาการของบ้านเมืองได้ นะครับซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่า จะมี วิธีการศึกษาเนี่ย โดยขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์จะมีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกัน เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า 5 ขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในส่วนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ที่มีด้วยกัน 5 ขั้นตอนนะครับดังที่บอกไปแล้ว นะครับก็จะมีขั้นตอนที่ 1 ครับ การกำหนดหัวข้อที่สนใจ ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมหลักฐาน ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบหลักฐาน ขั้นตอนที่ 4 ตีความหลักฐาน และขั้นตอนที่ 5 เรียบเรียงและนำเสนอ โดยวิธีการทางประวัติศาสตร์เหล่านี้นะครับ จะเป็นการเรียงลำดับ นะครับขั้นตอน จากขั้นตอนที่ 1 มาที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 แล้วก็ที่ 5 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูด เกี่ยวกับขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะครับว่ามันคืออะไร นะครับผม ขั้นตอนที่1นะครับการกำหนดหัวข้อที่สนใจ นะครับแน่นอนครับว่าเราจะอยากจะศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องมีหัวข้อมี topic นะครับที่ต้องการที่จะศึกษาเพราะฉะนั้นจะทำให้เรื่องที่เราศึกษาเนี่ยมีทิศทางที่ สามารถที่จะศึกษาค้นคว้าได้ง่ายขึ้น นะครับ ตรงประเด็นตรงความต้องการที่จะศึกษามากขึ้น ซึ่งการกำหนดหัวข้อนะครับ อาจจะเกี่ยวกับเหตุการณ์ ความเจริญ หรือความเสื่อมถอยของอาณาจักร ตัวบุคคลในช่วงเวลานั้นนะครับ อาจจะยาวหรือสั้นก็ตามความเหมาะสม นะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามีหลักฐานข้อมูลที่ต้องการศึกษาหลงเหลืออยู่ไหมนะครับ ซึ่งหัวข้อเรื่องอาจจะปรับให้มีความเหมาะสม หรือจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนแรก นะครับ ในขั้นตอนที่2นะครับ การรวบรวมหลักฐาน คือการรวบรวมหลักฐานเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะศึกษาต้องมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ในหลักฐานเนี่ยจะมีเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ นะครับ และหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็นหลักฐานชั้นต้น นะครับ หรือที่เรียกว่า หลักฐานปฐมภูมิ กับหลักฐานชั้นรองครับ หรือที่เราเรียกกันว่าหลักฐานทุติยภูมิ ซึ่งเจ้าหลักฐานชั้นต้นเนี่ยนะครับ มันก็คือหลักฐานร่วมสมัยของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น โดยตรง นะครับ จะประกอบด้วยหลักฐานที่อาจจะเป็นเอกสาร แล้วก็เอกสารลับ ประกาศต่างๆ บันทึกความทรงจำของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรืออาจจะเป็นชีวประวัติผู้ที่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์หรืออะไรต่างๆนะครับ ผู้เห็นเหตุการณ์ อาจจะรวมไปถึง วิดีโอภาพยนตร์ แล้วก็ภาพถ่ายที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นๆ เราจะเรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นจากบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ แล้วก็ได้มีการบันทึกไว้นะครับ แบบนี้เรียกว่าหลักฐานชั้นต้นนะ ส่วนหลักฐานชั้นรองนั้นนะครับ เป็นหลักฐานที่จัดทำขึ้นมาโดยมีการอิง หลักฐานชั้นต้นไว้นะครับ อาจจะมีการจดบันทึกต่อมาจากหลักฐานชั้นต้น นะครับ หรืออาจจะมีการจดบันทึกฟังจากคำบอกเล่า ซึ่งผู้ที่ทำหลักฐานชั้นรองนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่ อยู่ในเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะครับ อาจจะมีการจดบันทึกขึ้นมาโดยอิงจาก การบันทึกประวัติศาสตร์ หรือหนังสือ หรือคำบอกเล่าต่างๆ อันนี้เขาจะเรียกว่าหลักฐานชั้นรอง นะครับ และเมื่อเราได้หลักฐานมาแล้วนะครับ ต้องมีการตรวจสอบหลักฐานก็คือขั้นตอนที่3นะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับจะที่เราค้นคว้ามาได้เนี่ยก่อนที่จะทำการศึกษาแล้วก็ เจาะลึกเข้าไปนะครับต้องมีการประเมิน นะครับว่ามันมีความน่าเชื่อถือมีข้อเท็จจริง มีความเชื่อถือได้ เพียงใดนะครับโดยการประเมินคุณค่าของหลักฐานเนี่ยจะมีอยู่2วิธีก็คือการประเมินคุณค่าภายนอกและการประเมินคุณค่าภายใน พอเรานะครับประเมินหลักฐานแล้วว่ามีความเท็จจริง เพียงใดเชื่อถือได้เพียงใดนะครับเราก็จะมาตีความหลักฐานแล้วนะครับซึ่งผู้ศึกษานั้นนะฮะจะต้องศึกษาข้อมูล ในหลักฐานนั้นนะครับว่าข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ย ให้อะไรบ้าง ข้อมูลนั้นมีความสมบูรณ์เพียงใดหรือข้อมูลนั้นมีจุดมุ่งหมายเบื้องต้นอย่างไร จากนั้นเราจึงจะนำข้อมูลนั้นนะครับมาจัดหมวดหมู่และเรียบเรียง ความเป็นมาของเหตุการณ์สาเหตุที่ทำให้เกิดความเป็นไปว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสิ่งนั้น นะครับแล้วก็ผลของการเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นคืออะไร อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้จากการตีความหลักฐาน ครับ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนที่5ครับ เมื่อเราตีความหลักฐานวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้แล้ว เราจะนำมาเรียบเรียงและก็จะนำเสนอต่อไปซึ่งผู้ศึกษานะครับนักเรียนจะต้องนำข้อมูลทั้งหมดมารวบรวม เรียบเรียงใหม่หรือนำเสนอให้ตรงกับประเด็นที่หัวเรื่อง หัวข้อของเรานะครับเหมือนขั้นตอนที่1เนาะที่เราสงสัย ต้องการอยากจะรู้เพิ่มเติมหรือ ทั้งจากความรู้เดิมและความรู้ใหม่ นะครับซึ่งในขั้นตอนของการนำเสนอนั้นนักเรียนจะสามารถ ใช้ขั้นตอนหรือวิธีการในการนำเสนอ ออกมาอย่างมีระบบและมีความสอดคล้องต่อเนื่อง โดยมีความเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ มีการสนับสนุนกัน อย่างมีน้ำหนัก นะครับซึ่งการเรียบเรียง และในส่วนของการนำเสนอเนี่ยนะครับนักเรียนจะสามารถนำเสนอมา ออกมาในรูปแบบของ การจัดนิทรรศการนะครับการนำเสนอหน้าชั้นเรียนการบอกเล่ากับเพื่อน อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือการนำเสนอ โอเคนะครับ เอาละครับเมื่อเรารู้และเข้าใจถึงขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ ว่ามีอะไรบ้างแล้ว มีการดำเนินการอย่างไรนะครับเราจะนำเอาขั้นตอนนี้ทั้ง5ขั้นตอนนะครับเอามาใช้กับการศึกษาประวัติศาสตร์ของรัตนโกสินทร์ โดยเราจะสมมุติ มา1ข้อนะครับเราจะยกตัวอย่างมา1ข้อแล้วกันอันดังนี้นะครับ อย่างเช่นขั้นตอนที่ 1 อย่างที่บอกไปใช่ไหมครับนั่นคือการกำหนดหัวข้อที่เราสนใจ อะไรสมมุติว่าเราสนใจคือการปรับปรุงบ้านเมือง ในรัชกาลที่ 4 นะครับ เราก็ ไปสู่ขั้นตอนที่ 2เพราะเราได้หัวข้อที่เราสนใจแล้วเราก็จะนำไปสู่ ขั้นตอนที่ 2 คือการรวบรวมค้นหาหลักฐาน นะครับ เราก็จะต้องค้นคว้าหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ในรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งจะมีทั้งหลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานชั้นรอง ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงบ้านเมือง ในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ อย่างเช่นหลักฐานชั้นต้น ก็อาจจะได้แก่พระราชพงศาวดารใช่ไหมครับราชกิจจานุเบกษา การประชุมสภาเอกสารรายงานต่างๆหนังสือ หรือแม้กระทั่งภาพถ่าย อย่างที่บอกไปครับหลักฐานชั้นต้นก็เกิดจาก หลักฐานที่ คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นคนสร้าง ขึ้นมาหรือจดบันทึกขึ้นมา ส่วนหลักฐานชั้นรองก็คือหลักฐานที่สร้างขึ้นมาจาก การอ้างอิงต่างๆเช่นหนังสือ ประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ หรือการ ศึกษาจากหนังสือ ออกมาเป็นผลงานหนังสือนั่นก็คือหลักฐานชั้นรองนะครับ เมื่อเราได้ หลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย ไม่ว่าจะเป็นบันทึกเหตุการณ์หรือไม่จะเป็นหนังสือ เราได้หลักฐานเหล่านี้มาแล้วนะครับ จะเข้าไปสู่ขั้นตอนที่ 3 และ 4 นะครับ ตรงนี้ ครูพิมพ์ผิดเนาะความจริงจะเป็นขั้นตอนที่ 3 และ 4 นะครับไม่ใช่ 1 และ 4 นะนั่นคือการตรวจสอบแล้วก็ตีความหลักฐานครับเมื่อได้หลักฐานมาแล้วนักเรียนก็ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของหลักฐาน โดยการเทียบข้อมูลจากหลายๆแหล่งเข้าด้วยกัน จากแหล่งบันทึกที่ 1 นี้พูดว่าอย่างนี้ มันจะไปตรงกับแหล่งบันทึกที่ 2 ไหมก็จะมีการเปรียบเทียบกัน นะครับเพื่อดูว่าข้อมูลนั้นน่ะมีความสอดคล้องหรือขัดแย้งกันหรือไม่อย่างไร แล้วก็มาจัดหมวดหมู่นะครับเพื่อให้ได้ งานที่สะดวกกับการ จัดเรียงข้อมูลตามประเภทของหลักฐานตามหัวข้อของเรา นะครับ แล้วก็นำมาถึงขั้นตอนที่ 5 ครับ เมื่อเราได้หลักฐานมาแล้ว เราตีความแล้วเรา วิเคราะห์แล้วเปรียบเทียบข้อมูลแล้ว เราก็จะมาเรียบเรียงอีกรอบหนึ่งนะครับ และก็พร้อมที่จะนำเสนอข้อมูล ถ้าหัวข้อที่เรียบเรียงนั้นคือการปรับปรุง บ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ 4 ใช่ไหมครับ อาจจะทำได้ดังนี้นะฮะคือส่วนที่ 1 นักเรียนอาจจะเริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงพระราชประวัติว่าเหตุใดทำไมรัชกาลที่ 4 ถึงมีความคิดที่อยากจะปรับปรุงบ้านเมืองกันนะ ส่วนที่ 2 นักเรียนก็อาจจะนำเสนอเกี่ยวกับการปรับปรุงบ้านเมืองโดยแยกเป็นหัวข้อเป็นประเด็นว่าทำไมเขาถึงต้องการที่จะ ปรับปรุงบ้านเมืองมีกี่ด้านอย่างเช่นด้านสุขอนามัย อยากจะปรับปรุงด้านการก่อสร้างอยากจะปรับปรุงด้าน บ้านเมืองการเปลี่ยนแปลงความคิดเขา นะครับ ซึ่งมันก็จะไป สู่ขั้นตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนั่นคือการนำเสนอข้อมูล นะครับนักเรียนอย่างที่พูดไปนะครับอาจจะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับ ความเปลี่ยนแปลงในรัชกาลที่ 4 หรือการนำเสนอหน้าชั้นเรียนการจัดสนทนากับเพื่อนร่วมชั้น นะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ครับ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังจนจบ นะครับหวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ แล้วก็ได้แนวคิดหรือหลักการ ในการนำเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้กับไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับ รัตนโกสินทร์นะครับนักเรียนสามารถที่จะ สงสัยหรือตั้งคำถามหรืออยากจะศึกษาอะไรก็ได้ แล้วนำขั้นตอนวิธีการทำประวัติศาสตร์5ขั้นตอนนี้นำไปใช้กับนักเรียนก็ได้เพราะว่ามันปรับและประยุกต์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ ขอบคุณครับแล้วอย่าลืม ทำรายงานด้วยนะครับ มีข้อสอบ ก่อนเรียนและก็หลังเรียนอย่าลืมทำกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ